ขอลายงามๆไว้เค้าดาวปีใหม่แน่น้าพี่นัท สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้ก็เป็นงานต่อเติมของเจ้าของนั่นแหละครับ เป็นรอบที่สามเพราะว่าเสี่ยคิมนี่เวียกเพิ่นหลายครับ เป็นเจ้าของสวนอาหารครัวคิมบอมครับผมอยู่ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินเท่านี้แหละครับก็เทคนิคมื้อนี้ก็ใส่เข็มเบอร์สิบสาม Elite ครับผมแล้วก็ส่วนสีเนี่ยจะเป็นสีเนี่ยอีเทนอลทั้งเบิดเลยครับผม เป็นงานสีครับอันเนี้ยก็หวยก็เวียกหลายครับ รอบแรกที่ลงสีเอ้ยลงเสียดลงเงาไปห้าชั่วโมง รอบสองก็มาสักอีกสามชั่วโมงพุ่นครับ งานสีอลังการเลยทั่วไปก็รอบที่สามนี่ก็สักสามชั่วโมงครับ แขนนี่น่ะสิบเอ็ดชั่วโมงเบิ่งครับบ่แม่นคนแขนหน่อยนะครับ เป็นคนที่หุ่นดีครับผม สัดส่วนนี่เข้ากันเบิดครับ สูงร้อยแปดสิบเอาคนหยังมาหุ่นดีกระดักกระดอครับ สูงร้อยแปดสิบครับเสี่ยคิมเนี่ย เป็นโอ้สุดยอดครับ เขายิ้มเขาเยิ้มครับแต่ก่อนเนี่ย หุ่นก็ยังคงความดีอยู่ แบบว่าแขนสรีระนี่เป๊ะเลยนะครับ หุ่นคนน่ะก็นึกภาพว่าครับ คนสูงร้อยแปดสิบแล้วก็เขายิ้มเขาหยังเบิ่งครับ เบิ่งหน่วยหน่วยแขนเบิ่งน่ะ แขนนี่ดีครับสรีระนี่แขนนี่งามครับ เวลาสักแขนคนเต็มเต็มแขนแบบหุ่นดีๆนะครับ เวลาสักลายไปนี่ มันสิบรรยายภาพได้ดีครับบ่คือคนแบบแขนอ้วนๆแขนจ่อยๆนะครับ มันแตกต่างกันบ่แม่นว่าภาพเดียวกันนี่สิสักให้ผู้ใดก็งามได้คือกันนี่ครับ ผิวลูกค้าก็มีส่วนหลายสรีระลูกค้าก็มีส่วนคือกันครับ ผมที่จะซอยให้มันขับภาพออกมาให้มันงามหั้นนะครับผมก็โอ้ยก็ไปแบบเดี๋ยวขึ้นหาแขนใส่รอเลยอันพี่นัทว่าซั่นเดี๋ยวแขนใส่มาอีกว่าซั่นเอาอันเดียวกันนี่ละอยู่ตรงหน้าอกก็สิเอาพญานาคหันมาใส่กันว่าซั่นว่า เพราะว่าเสี่ยคิมนี่มักพญานาคแฮงครับผมเพราะว่าเพิ่นศรัทธามีความเชื่อกับพญานาคหลายครับผมครับบ่ต้องห่วงครับเพราะว่าเพิ่นโอ้ยเดี๋ยวเอาคืนอีกแขนหนึงว่าซั่นพี่นัทมื้อนี้ก็เอาให้แล้วซะก่อนฮ่าๆว่าซั่นว่าคนอารมณ์ดีเนาะคนยังมาเห็นหน้ากันแล้วหัวเราะสุเทื่อต่อไปก็เป็นคนอารมณ์ดีอัธยาศัยดีครับก็มีร้านหนึงอยู่อั่นตรงหนองคูนะครับร้านครัวคิมบอมว้าคนนี่เต็มซุมื้อครับตำบักหุ่งยำนี่ยั่วๆครับผมแนวกินนี่แซ่บเลยเว้ยบ่แม่นย่องบ่แม่นโปรโมทกันนะครับก็ไปกินประจำเลยต่อไปก็มักฝีมือเพิ่นน่ะนะครับรสชาติแซ่บครับผมอยู่ติดกับหมาล่าหมาล่าร้านหมาล่าติดลมไอ้น้องอ้ายนั่นแหละครับ ติดกันเลยกับครัวคิมบอมครับผม ถ้าผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวแบบตำบักหุ่งแบบดูดนิ้วเนี่ยแวะนั่นแหละครับ กะบ่มีหยังครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ตึงหนังให้มันได้ครับผม ใส่สีหลายเด้อครับ สีม่วง สีเหลือง สีน้ำตาลก็มี สีชมพูแน่ก็ สีเขียวแล้วก็สีขาวครับมื้อนี้ก็สิมี ก็สิบ่ใส่ดำมาปนกับสีนะครับ เพราะว่าถ้า งานสีนี่ ถ้าเอาดำมาปนณตอนนั้นนี่สีมันสิหมองครับผม ถ้าเจ้าปัดออกมาไกลๆมันหมองครับ ถ้าเจ้าสิเอาแบบเฮ็ดให้มันคมๆนี่ก็ลึกๆนี่ได้ครับ แต่เจ้าต้องทำให้มันคมเลย ถ้าดำไปปนกับสีนี่หมองทันทีเลยครับผมบ่เชื่อลองเบิ่งตัว เสี่ยคิมเนี่ยก็ผิวขาวเด้ครับเนี่ย เสื้อนี่ก็ให้ไปแต่รอบแรกแหละครับผมเลยบ่ได้ถ่ายรูปเสื้อเนาะ อ่าก็บ่ต้อง คิดมากนะครับ ถ้ายังผู้ใดที่บ่ได้ถ่ายรูปเสื้อนำเนี่ยคือแจกไปแล้วนะครับซุมื้อเนี่ย เพราะว่าแจกคนละหนึ่งตัวครับผมที่มาสักกับช่างนัทนะครับผม แล้วก็แถมผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักไป ซองหนึ่งครับผมมารอบใดก็แถมรอบนั่นแหละครับเพราะว่าดูแลหลังสักเนาะครับลดอาการคันลดอาการอักเสบ ช่วยให้ลอกเร็วนะครับผมมือที่สามมือที่สี่นี่ลอกแล้ว แล้วก็ช่วยให้ล็อกสีครับผิวสวยสุขภาพดีครับผมเนี่ย ตรงหน้าพระพิฆเนศนี่ซักไปเด้อครับรอบที่แล้วเนี่ยนี่ครับเนี่ย เอาลอกเบิดเลยเด้อครับเนี่ยอืม มื้อนี้มาใส่แค่มงกุฎแล้วก็เก็บแบ็คกราวด์นิดหน่อยครับผม อ่าดอกซากุระกับพวก หน้าพระพิฆเนศนี่เสร็จไปแล้วครับตั้งแต่รอบที่แล้วก่อน อ่าก่อน มื้อลอยกระทงนะครับเออมาสัก ก็สักมือลอยกระทงนั่นแหละเออเออซื้อมือสักมือลอยกระทงพอดีครับผมสามชั่วโมง พอดีเพิ่นเปิดร้านอาหารนะครับก็เลยมีเวลาหน่อยครับผมบ่แม่นว่าเสี่ยคิมบ่มีความอดทนนะครับบ่ใส่ครีมชาเด้อครับเนี่ย ก็คือเวียกเพิ่นหลายครับเป็นเจ้าของร้านอาหารหลายหม่องครับก็คือจังผมว่านั่นแหละ ก็ขอบคุณมากๆครับเสี่ยคิมครัวคิมบอมครับผมเดี๋ยวแขนไส้เจอกันไหมครับผม มื้ออื่นก็เป็นงาน ต่อเติมของเจ้าของนี่แหละครับซักไปมือนึงละ ก็จองไว้สองมือรวดครับผมเดี๋ยวเจอกันเพราะลูกค้าที่เพิ่นสิฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานเวียกเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีพุ่นล่ะไป ก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยกับแฟนเพจแฟนตัวยงทุกท่านเลยครับผม ที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเว้านัวหัวม่วนกับช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมขอบคุณมากๆครับผม กล้องสดๆเลยครับบ่ต้องไปใส่แสงสีหยังซอยดอกครับเนี่ยโอ้ย หม่องใดใส่เข็มเดินเส้นเฮ็ดงานก็ต้องใส่เข็มเดินเส้นเฮ็ดครับเนี่ยเห็นบ่ความละเอียด ก็เอาขาวใส่แน่ครับหม่องใดน้อยๆก็ต้องเอาเข็มเดินเส้น เดี๋ยวมื้อเจอกันเก้าโมงเช้าครับผมจะเสร็จหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ยเอากล้องสดๆเลยครับเนี่ยบ่ต้องใส่สีซอยครับเพราะว่าเสียครีมมันขาวอยู่แล้ว <laughs> นี่ครับสีสดๆเลยเดี๋ยวมื้อเจอกันเก้าโมงเช้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ